มาขจัดคราบสนิมติดผ้ากันนะคะ เป็นสนิมน้ำนะคะ ลูกค้า ลูกค้าบอกว่าเป็นสนิมที่แกะถ่านของเล่นเด็กนะคะ น้ำสนิมติด เราจะมาให้ดูนะคะ เราจะใช้น้ำยากัดสนิมของร้านมีมีซักอบรีด ลูกค้าทำผ้าให้เปียกก่อนนะคะ กันความเสียหาย ดูนะคะ ถ้าเป็นสนิมมันจะหลุดเลยนะคะ ป้ายไปอย่างนี้นะคะลูกค้า ใช้เคมีลูกค้าต้องพยายามให้ผ่านน้ำนะคะ การผ้าเสียหาย เห็นไหมคะ เริ่มจางแล้วนะคะ เป็นน้ำสนิมจากถ่านของเล่นเด็กนะคะ หลุดไปแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนี่นะคะลูกค้า ข้างนี้ยังไม่ได้ทำ อันนี้ข้างนี้ทำทำหลุดออกไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นสนิมป้ายก็จะหลุดเลยนะคะ แต่ถ้าสนิมติดนานหน่อยลูกค้าต้องป้ายซ้ำๆหลายๆรอบนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ ส่วนอันนี้ทำแล้วหลุดออกไปแล้วนะคะ หลุดออกไปหมดเลย ไม่ทำลายสีผ้าไม่ทำลายเนื้อผ้านะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าไม่แน่ใจให้ป้ายที่ชายชายหรือว่าที่แอบๆก่อนนะคะ เพื่อกันความเสียหาย นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ และผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ